จุกันได้ป่ะ
แล้ว เราเอาบุญ
อันหมดก่อน
เปิดนี่แก้วนี่เปิดห้ามวางลงวาง โอนอ่ะ
แค่วนเหรอ
สองสองรอบวันไล่กันแล้ว
แม่อยู่วังเหนือหรอ
อันนี้เปิดเอาไว้ล็อกตัวนี้ก้าเนี่ย
เออ มันมีนั่นตัวไหนกึ่งกลางน่ะอย่างมันอ่ะคนน่ะ
ว่าตัวนี้ก็ไว้ล็อกอ่ะ
เออนี่มันของนี่อ่ะเนี่ย
เออ แล้วน้ำมาแย่วะ
เป็นไปสู้งูอย่างไม่รู้น่ะ
มีอันหนึ่ง
เออมาเพ่มาเพ่นี่เดี๋ยวคนให้ป่ะนี่ลง เออนี่ลงมาสู้งูนี่นี่นี่หันละหันละ
งูตั้งเข้ามันอ่ะ
เดี๋ยวคนมานี่มานี่
มาเลย มาเรามัดมาเลยนั่นมาเลยมันมัดเอา
โอ้มันเดี๋ยวมัดเออที่เพิ่นมัดมา
เมนูวันนี้ของทีมงานของหนึ่งเมืองเหนือก็คือ นึ่งไก่เมืองนะครับเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับนึ่งไก่เมือง
อ้าวครับ
เปิดไก่ที่หันไป
ก้อนก็ฝรั่งมาหน้าก่อนนี่นี่ ฝรั่งมาหน้าก่อนแต่ก่อน
มาละอะไรสามปีอ่ะ
แต่ก่อนนะมันก็มาหน้าก่อน
นักอะแต่ก่อนเนี่ย
โอ้
ก่อนไป
เขาเตียวเขาเตียวจากนี่ไปไหนป่อนี่
อันนั้นเขาเตียวจากพุ่นเขาไปออกนั่นเขาลงรถตีตังแดงในเตียวมาบนดอยเนี่ย
แล้วอ้อมดอยลูกนี่
เอออ้อมดอยลงเนี่ย
แล้วก็มาที่นี่
เออมันนอนเนี่ย
แล้วออกนี่แล้วเขาไปไหนฮะมาป่อ
มันมันมันพูก ขึ้นนั่นเนี่ยขึ้นดอยเนี่ย
อ๋อไปไปพูดถึงกำปังไม่เอาไหนคุณ
ดอยสันเนี่ย
อ๋อ
สันดอยนี่น่ะมันมีของกลางมันออกขึ้นเนี่ย ลงดอยสันมาหาหมู่บ้านนู้นน่ะเนี่ยสันดอยเนี่ย
เอวแหวกไปอ่ะ
แม่น่ะ ปิดละ
จะนอนนี่จะนอนสันโดษกับเพื่อนเลยนะครับ
โอ้
ว่า
ครับ
ไอ้เพื่อนๆที่มานะมันนอนโขนกัน
ต้องย้าย นอนแหมติ่งเนาะ
อยู่ป่าลำไยเขาเนี่ย อันนี้ประเด็นประเดิมเนอะได้มาสี่ปีแล้วแต่มาปลูกครั้งนี้เป็นครั้งแรก อันนี้อาจจะสันโดษกับเพื่อนเนอะอยู่ไกลเพื่อนหน่อย
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
เมืองเขาเนอะ
ช่องหนึ่งเมืองเหนือก็ขอบคุณชาวบ้านแม่จอนนะครับ ที่
จูมันจูมันเนี่ยต้องเอามันเนี่ย
นำแมงมันจ่อม มาเลี้ยงทีมงานนะครับ แมงมันจ่อมนี่หายากหากินยากครับ
เขาไม่ได้หาน้ำยังห่อไปตัวเลยเนี่ย
ขอบคุณ ชาวบ้านที่มีน้ำใจนะครับ ทีมงานนี่ทุกคนนี่มักหมดแมงมันจ่อม
หวานนั้นแบบผมเนาะ
หนึ่งเมืองเหนือขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ